สบายดีทุกคนมันนี่กันสมารีวิวเบาวนนจิ้น น,นี่ก็แมนห้านหมูจุ่มเนาะห้านมูจุมมจ่ม,ม,มยังมมีลูกค้าเลยนั่นก็จะเป็นห้านก็ต้มอันนี้ก็คือพรังงานขอกว้าพี่น้องขอัขวา้วา มาัฉพาะบอมว่าไน้องเป็นยังไง้านี่ความมู้ซึกได้เป็นหนาใหญ่ในมูจุมบอกความมู้ซึกมาบังดดใจว่มีใจ ไง่นี่กะโบวใไงนีน่ฮ้านเนาะมาพี่น้องมาไปบึงเนื้อย่างเน้่ยย่าง <c oughs> นี่คือมี่ยังเนี่ย,ย <c oughs> ห้านก็จิตตั้งอยู่ประมาณน,นี้เนาะทุกคนเนาะ อย่ตะลิงสัน้นพี่น้องตะลิงสั้นเข็ตะลิงสัน้นเบิ่งโค้งเชดพี่น้งนนองเบิ่ง นี่คือจับสายสายทำไมเจนใส่พะโล้คือพอโค่นาะ hôm nay giờ bên hồ nghe đó